ผลของการเป็นคนพูดหยาบไว้มากคือเสียงไม่น่าฟัง ขอให้นึกถึงคนรู้จักที่พูดหยาบคายถี่ยิบ หรือชอบเลือกคำพูดที่แยงรูหูคนให้แสลง แล้วถามตนเองว่านั่นเป็นต้นกำเนิดของความน่าฟัง หรือเป็นเหตุของความน่าเมินหนี เมื่อกล่าววาจาอันไม่เป็นมงคล เมื่อเลือกคำที่ทำให้จิตใจตนเองและคนอื่นตกต่ำ กระแสจิตจะหยาบ และปรุงแต่งให้ซุ้มเสียงหรือหางเสียงฟังดูต่ำชั้น คุณไม่ต้องตั้งใจเงี่ยหูฟัง ก็จะได้ยินการประกาศผลของธรรมชาตินี้เองอยู่แล้ว คำด่าหรือคำหยาบคาย มีพลังมืดแบบหนึ่ง ที่ทำให้คนพูดมากๆ พูดบ่อยๆ เกิดความหมองคล้ำ ถ้าไม่ปรากฏที่หน้าตาก็ปรากฏที่น้ำเสียง เพื่อให้เห็นผลต่างอย่างชัดเจน ขอให้ลองสวดมนต์ สวดแบบเต็มปากเต็มคำ เปล่งแก้วเสียงด้วยใจคิดถวายเป็นบูชา แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นบทที่เหนี่ยวนำกระแสเมตตาอย่างเช่นอิติปิโส หากสวดอย่างมีความสุขได้ครบสามรอบหรือเจ็ดรอบได้ ให้ลองพูดเป็นปกติ ทั้งยังมีความสุขอย่างนั้น คุณจะพบว่าแก้วเสียงของตนไพเราะขึ้นผิดหูผิดตา นั่นเป็นตัวอย่างที่แสดงได้ชัดเจนมากๆว่าเสียงที่น่าฟัง นั้นเกิดจากคำดีๆ ไม่ใช่คำเสียๆ ผลของการเป็นคนพูดเพ้อเจ้อไว้มาก คือพูดจาไม่น่าเชื่อถือ ขอให้นึกถึงคนรู้จักที่ชอบพูดพล่ามน้ำลายแตกฟองไม่หยุด แล้วถามตนเองว่า นั่นเป็นต้นกำเนิดของความน่าเชื่อถือ หรือเป็นเหตุของความไม่อยากใส่ใจ คำพูดเพ้อเจ้อมาจากจิตเลื่อนลอยหรือจิตที่ฟุ้งชนิดแตกซ่าน ไม่อาจหาความนิ่งหรือฐานความรู้สึกน่าเชื่อถือได้เลย คุณอาจรู้สึกมึนงงสับสน แม้เพียงด้วยการอยู่ใกล้คนที่นึกอยากพูดอะไรก็พูด พูดโดยไม่ต้องมีหลักฐาน ไม่ต้องสนใจว่าจริงหรือไม่จริง และนั่นก็เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า จิตที่ปั่นป่วนหนักๆ เป็นคลื่นรบกวนให้คนอื่นเป๋ได้ หรือพลอยเข้าร่างแหความฟุ้งซ่านไปอีกคน ต่อเมื่อหัดพูดอย่างมีต้นมีปลาย มีเป้าหมาย เลือกเรื่องดีๆมาพูดจรรโลงใจกัน ความน่าเชื่อถือจึงค่อยเกิดขึ้นได้ ผลของการเป็นคนดื่มน้ำเมาไว้มากคือเป็นบ้า ขอให้นึกถึงคนรู้จักที่ขี้เหล้าเมายา แล้วถามตนเองว่านั่นเป็นต้นกำเนิดของความมีสติดี หรือเป็นเหตุของความคุ้มดีคุ้มร้าย การเป็นบ้าเป็นการเป็นคนวิกลจริต ก็คือการขาดสติ ไม่อาจครองสามัญสำนึก ก็แล้วอะไรที่เป็นเหตุใกล้ เปลี่ยนคนสติดีให้กลายเป็นคนสติเสียง่ายๆได้เท่าสุรายาเมา ของเหลวหรือยาเม็ดใดก็ตามที่ไม่จำเป็นต้องเสพก็เสพ เสพแล้วติด เสพแล้วบั่นทอนสติ ล้วนเข้าข่ายน้ำเมาในที่นี้ทั้งสิ้น คุณทราบด้วยจิตที่ผ่องใส สะอาด มีสติบริสุทธิ์ เห็นเครื่องดองของเมาทั้งหลายล้วนเป็นเหยื่อล่ออันโอชะ ให้กระโจนลงนรกง่ายๆ เป็นเรื่องโง่เขลาแท้ๆ ถ้ามีสติอยู่ดีๆ แล้วเอาเครื่องทำลายสติป้อนเข้าปากตนเอง เมื่อห่างจากเครื่องดองของเมา กระทั่งใจไม่เอาแม้แต่จะคิดถึง คุณจะรู้สึกว่าด้วยจิตอย่างนี้แหละ จึงเป็นไปได้ที่จะดำรงสติพัฒนาสติหรือแม้กระทั่งเจริญสติจนหมดทุกข์หมดโศกเสียได้